สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน คลิปนี้นะคะแอดจะมาอัปเดตนะคะ เงินที่แอดถอนนะคะ ก็เข้าบัญชีธนาคารของแอปเรียบร้อยแล้วนะคะ เงินที่แอดถอนจากเว็บ Digitpush นะคะ ก็เข้าบัญชีของแอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนใครอยากรู้ว่าเว็บนี้ยังถอนได้จริงไหม ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ แอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ยอดที่สมาชิกนะคะเห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือเป็นยอดเงินที่แอดถอนจาก Digitpush นะคะ เมื่อวันสองวันที่แล้วแอดได้ทำคลิปนะคะ ที่ถอนเป็นเงินดอลลาร์ไปนะคะ แล้วก็เมื่อวันที่เก้านี้นะคะ เงินก็เข้าบัญชีของแอดเรียบร้อยแล้วนะคะ สมาชิกดูยอดตรงนี้นะคะ สองพันสามร้อยห้าสิบห้าบาทสี่สิบสตางค์นะคะ ทีนี้เราไปดูนะคะ รายการถอนเงินของแอดนะคะ ว่ามันตรงกันไหมนะโอเคนะคะ ก็คือยอดนี้นั่นเองนะคะ ยอดนี้นะคะ เจ็ดสิบสี่จุดสองห้า ดอลลาร์นะคะ ที่แอดทำคลิปให้สมาชิกได้ดูนะคะ ก็ถอนตั้งแต่วันที่หกนะคะ มันก็ติดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็เขาบอกว่า หนึ่งถึงห้า วันทำการนะคะ นี่คืออย่างช้าเลยนะคะ และวันที่เก้าวันนี้เองนะคะ เงินก็เข้าบัญชีธนาคารของแอดแล้วนะคะ ทีนี้แอดจะพาไปดูนะคะ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็กดไปที่ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปลเป็นภาษาไทยให้สมาชิกได้ดูนะคะ โอเคนะคะ เห็นไหมการทำธุรกรรมนะคะ การถอนนะคะ ได้รับการอนุมัตินะคะ เห็นไหมคะ ยอดตรงกันไหมคะกับที่แอดให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็คือยอด สองพันสามร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ สี่สิบ สตางค์นั่นเองนะคะ ก็เข้าธนาคารของแอปนะคะเข้าธนาคารของแอดเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ทำเว็บ Digitpush นะคะ ก็ตอนนี้ก็สามารถทำได้นะคะ สามารถทำภารกิจนะคะ ก็คือนะคะทำภารกิจในแอป snapbox นะคะ ทุกวันก็คือการกดหัวใจสิบใจแล้วก็โพสต์ภาพหนึ่งภาพนะคะ จากนั้นมากดรับเงินที่เว็บ Digitpush นะคะ แค่นี้เองนะคะ ภารกิจแค่นี้เองนะคะ แต่ก่อนอื่นก็คือเราต้องทำการสมัคร Digitpush ก่อนนะคะ สมัคร Digitpush แล้วก็ มาสมัครแอป snapbox นะคะ ดาวน์โหลดแอป snapbox แล้วก็ทำการสมัคร หลังจากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อนะคะสอง สองอันนี้นะคะเข้าด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมต่อนะคะ การทำภารกิจแล้วก็รับเงินนั่นเองง่ายๆนะคะทำเว็บนี้ง่ายๆเลยนะคะ ส่วนใครที่จะถอนเงินจะต้องมีนะคะ จะต้องมีเว็บ พี ทู พี เอ แอล เพื่อใช้ในการรับเงินแล้วก็โอนเข้าบัญชีธนาคารของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ พี ทู พี เอ แอล นอกจากถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารแล้วนะคะ ก็ยังสามารถที่จะ ถอนนะคะ ถอนเข้ากระเป๋าบิตคอยน์ นะคะ ถอนเข้ากระเป๋าคริปโตได้นะคะ ก็คือกด ถ้าใครมีกระเป๋าเหรียญคริปโตนะคะ แต่ของเขาจะเป็น จะเป็นสกุลเหรียญของ อี อาร์ ซี นะคะ เดี๋ยวแอดดูก่อน โอเคนะคะ จะเป็น ยู เอส ดี ที นะคะ ก็จะมีอยู่สองตัวนะคะ ก็คือ สกุลของ อี อาร์ ซี นะคะ สองศูนย์ และอีกตัวก็คือ ที อาร์ ซี สองศูนย์ นะคะ เราก็เลือกเอานะคะ สำหรับใครที่อยากจะถอนนะคะ อยากจะถอนเป็นเหรียญคริปโตนะคะ เป็น ยู เอส ดี เข้ากระเป๋าพวก บิตคอยน์ อะไรพวกนี้ ก็สามารถที่จะถอนได้นะคะ แต่สำหรับแอดนะคะ แอดสะดวกที่จะถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะคะ แอดขอบอกเลยนะคะ เงินที่แอดถอนมานี้รวมๆแล้วนะคะ เจ็ดพัน นะคะ เจ็ดพัน กว่าแล้วนะคะ ทั้งหมดนี้แอดทำฟรีนะคะ ไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะคะ ทำฟรีนะคะ อาศัยความขยันแล้วก็อดทนล้วนๆเลยนะคะ โพสต์ไปเลยค่ะ โพสต์ไปเลยในกลุ่ม ไลน์ ในกลุ่ม Facebook โพสต์ไปเลยค่ะ โพสต์ไปทุกวันนะคะ ไม่ต้องแบบ อาย ไม่ต้องอะไรนะคะ เพราะว่าการทำงานออนไลน์นะคะ ในช่วงยุคโควิดแบบนี้เราไม่ต้องออกไปจากบ้านเพื่อทำงานนะคะ เพื่อพบปะผู้คนนะคะ การทำงานออนไลน์อะไรที่มันฟรีๆอ่ะ เราควรที่จะทำนะคะ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ ยอดเงินที่แอดมาการันตีกับสมาชิกว่าเว็บนี้นะคะ ถอนเงินได้จริง แล้วก็ไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะคะ ไม่ต้องลงทุนสักบาทเลยนะคะ ทำฟรีนะคะ แล้วก็ถอนได้จริงนะคะ ส่วนใครนะคะที่ทำตามแอดสมัครตามแอดตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ป่านนี้ก็คงได้ถอนนะคะ มีสมาชิกถอนกันไปเยอะมากนะคะ ก็มีรายได้กันไปนะคะ สำหรับใครที่สมัครต่อจากแอดนะคะ แรกๆเลย แล้วก็ทำตามกันมานะคะ ใครที่ไม่เป็นนะคะ ก็สามารถที่จะย้อนดูคลิปเก่าๆของแอดได้นะคะ แอดสอนวิธีการสมัครนะคะ digitpush แล้วก็ snapbox รวมทั้งวิธีการสมัคร พี ทู พี ไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รวมทั้งวิธีการทำงานต่างๆ แอดได้สอนไว้หมดแล้วนะคะ ดังนั้นสมาชิกคนไหนที่ยังไม่สมัครนะ ตอนนี้ก็สมัครยังทันนะ ส่วนนะคะลิงก์กลุ่มนะคะแอดจะคัดเฉพาะสมาชิกที่เป็นทีมของแอดเท่านั้นนะคะ ใครอยากเข้ากลุ่มก็ทักไลน์แอดมานะคะแอดก็จะขอ ไอ ดี นะคะว่าสมาชิกเป็นทีมของแอดไหมนะคะ ถ้าใช่แอดก็จะดึงเข้ากลุ่มนะคะแอดขอสงวนเฉพาะทีมของแอดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใช่ทีมของแอดแอดสอนอธิบายไปแอดก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะ แถมสบายแม่ทีมของคุณด้วย เพราะว่าเขาไม่ต้องมานั่งสอนนะคะ สมาชิกใดๆเลยนะคะ เขาก็ได้รับเงินแล้วนะคะ ดังนั้นแอดจะรับเข้ากลุ่มเฉพาะคนที่เป็นทีมงานของแอดที่สมัครต่อลิงก์แอดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าแอดสามารถเช็คได้ว่าใครสมัครต่อแอดนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้แอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ